หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพาไปย่างป๋าแห้งเนาะ ป๋าขาวตี้ป้าดาวเอาลงคลิปวันก่อนนะเจ้า ตี้ป้าดาวอันชำแหละนั่นเนาะ ต๋อนนี้ป้าดาวเอาไปตากแห้งเรียบร้อยละ ป้าดาวจะเอาไปปิ้งเนาะ คงจะปิ้งได้ครั้งละสองตั๋ว สองตั๋ว เพราะว่ามันเป๋นกระทะมน ป้าดาวเอาไปใส่ไว้หั้นละสองตั๋วละ คงจะย่างประมาณสามครั้งอะเนี่ย <laughs> มันใส่ได้ทีละสองตั๋วเอง ไปเจ้า ไปย่างกั๋นเจ้า หันก่อเจ้า เอาใส่ได้ทีละสองตั๋ว มันเป๋นเต๋ามนน่ะเนาะ แล้วก็เต๋ามันน้อยตวย ป๋าเวลาเฮาอันชำแหละมัน เวลาเฮาแหล่งมัน มันก็ใหญ่ขึ้นมาอีกอะ คงจะย่างครั้งละสองตั๋ว สองตั๋วเนี่ย ป้าดาวจะย่างหกตั๋วก่อนนะ อันไปปอกิ๋นมาเจ้าสองคนน่ะ <laughs> ป้าดาวขี้คร้านย่างบ่อย ตากอยู่หลังบ้านปู้นเจ้า เดี๋ยวจะย่างลงคลิปไปเรื่อยๆ เนาะ โห อยู่ในตู้เย็นเต็มนั่น มันตึงสองกะละมังก่อนน่ะ ย่างไฟแรงบ่ได้นะเนี่ย จะไหม้เนี่ย มันเป๋นป๋าแห้งเนาะ เวลาเฮาเอามาย่างมาปิ้งอี้นะเจ้า ก้างมันจะกรอบ ป๋านี่นะ เพราะว่ามันเป๋นป๋าก้างเยอะเนาะ น่ะ ป้าดาวถึงเอาไปตากหื้อแห้ง ตากหื้อแห้งแล้วเอามาปิ้ง ก้างมันนี่จะกรอบ มันจะกิ๋นง่าย เปิ้นฮ้องว่าป๋าขี้ก้างเนาะ ก้างเยอะ แต่ถ้าใผจะเอามาปิ้งมาหยังแบบสดๆ ต้องจ่างกิ๋นก่อนนะ ก้างมันเยอะ ก้างมันเยอะ ก้างมันเยอะอีกอะ ไฟแรงบ่ได้เจ้า เดี๋ยวมันจะไหม้ เอาใส่ไว้ตังบนนี่มันเนาะ โอ้ ป้าดาวจะย่างหมดจานนั่นนี่เจ้า ป้าดาวกิ๋นทีกำสองตั๋วพวกนี้ มันชำแหละอี้บ่ได้แล้วมันดูใหญ่ ความจริงมันตั๋วนึ่งก็ประมาณ 3 นิ้ว แต่ถ้าเฮากิ๋นเฉพาะป๋าอี้นะ สองตั๋วว่าอิ่ม แต่ถ้ามีผักตวย มีแก๋งอย่างอื่นตวยก็ตั๋วเดียว มาเจ้า ปี้ป้าน้าอา ป้าดาวปามาย่างป๋าขาวเนาะ ป๋าตี้เอาลงคลิปวันก่อนน่ะ ป๋าสดนั่นน่ะ เปิ้นฮ้องว่าป๋าหยังเนาะ ก้างเยอะขนาดนะ แต่ต้องเอาไปตากแห้ง แล้วก็เอามาปิ้ง แต่มันหอมเนาะ ป้าดาวชำแหละ แล้วก็เอาไปแจ่ล้างหื้อสะอาด ตี้ป้าดาวหื้อหันนั่นนะ แล้วก็เอาไปแจ่น้ำเกลือ ประมาณชั่วโมงนึ่ง แล้วป้าดาวไปตาก โอ้ เหมาะ จะลำจะลำ บ่เก็ม พอดีเลย เวลาแจ่ป๋านี่ก็ต้องฮู้นะ วิธีแจ่ ย่างป๋า ย่างป๋า หอมหอม ผ่อควันอู้ควันอุ้มมัน จะเอาไปใส่แก๋งคงแก๋งแคหยังก็ ป้าดาวลองเอาใส่แก๋งผักรวมไปอันตั๋วนึ่งเนาะ ป้าดาวฮู้อยู่แล้วว่าก้างเยอะ ก็บ่ได้ นอกเหนือเอามาปิ้ง ปิ้งแล้วก็เอาไปทอดกรอบ แค่นั้นน่ะ ถึงจะกิ๋นได้ เพราะว่าป๋านี่มันก้างเยอะ แต่มันอร่อย ป้าดาวถึงได้เอาไปตากแห้งน่ะ เอาไปตากแห้งแล้วมันกิ๋นง่าย เอามาย่างตี้มันแบบก้างมันนี่จะกรอบหมดเลย เอาเกล็ดออกเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย มันจะมีเกล็ดนะ ขอดเกล็ดออก เอาละเนอะ ประเทศญี่ปุ่นบรรยากาศเปลี่ยนแล้วนะ มันจะเข้าเดือน 10 แล้วเนาะ แหมมาเหมือนเนี่ย อากาศเริ่มเย็นละ ลมเย็นมาแล้วเจ้า เพราะว่าลมหนาวนะนะ บรรยากาศเปลี่ยนละ แล้วก็ฝนก็จะตกด้วยเนี่ย <coughs> จะเข้าเดือน 10 แล้วเจ้า เดี๋ยวก็ได้ใส่เสื้อแขนยาวกันแล้ว โอ้ย ดีใจ ป้าดาวชอบเย็น ชอบเย็นไอ้กะ ตังนี้เอายองตังบนนี่กะเจ้ากับปิ้ง ป้าดาวจะปิ้งถึงหกตั๋วก่อน ปิ้งหกตั๋ว หกตั๋ว <coughs> บางครั้งป้าดาวง่อมปากมา ป้าดาวก็เอามากิ๋นเล่นเนาะ ป๋าแห้งนี่นะ แบบย่างสุกเรียบร้อยนะ เอาใส่จานหั้น โอ้ บ่ฮู้ย่ำหยังเนาะ จะกิ๋นข้าวหนมนักเนาะ ก็บ่ถามอะ เอาป๋าแห้งมากิ๋นเล่น ข้าวก็บ่ใส่ เหมือนกับกิ๋นกับบ่ดายอะเจ้า เออ ทำไปเต๊อะ เดี๋ยวพอดูพยากรณ์อากาศดีๆ ก่อน ถ้ามันแดดติดกั๋นสักสามสี่แดด 4-5 วันก็จะอัน เอาออกมาตากหื้อมันอยู่ในตู้เย็น เอาใส่ช่องแข็งไว้ เอาตังหลังมันปิ้งแหมกำ มาแล้วเจ้า ปี้ป้าน้าอาลูกหลาน ใผชอบป๋าปิ้งเนาะ ป้าดาวกิ๋นกับป๋า มันง่ายตวยเนาะ ป้าดาวมีน้ำพริกแจ่วหั้น น้ำพริกนี่ป้าดาวจะบ่หื้อขาดตู้เลยนะ แต่เวลาป้าดาวย่างป๋า ลงคลิปลงอย่างนี้ ป้าดาวส่วนมากจะบ่เอาน้ำพริกออกตวย เพราะว่ามันฮู้ๆ กั๋นอยู่เนาะ ต้องย่างกับน้ำพริกแน่นอน ย่างเหลืองพอดีอะเจ้า ตังหลังมันเนี่ย มันจะได้กรอบ ก้างมันนี่กิ๋นได้หมดเลยนะ เพราะป้าดาวย่างกิ๋นไปแล้วสองตั๋วแล้วเจ้า แต่ป้าดาวบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ย่างกิ๋น ป้าดาวกิ๋นทุกปี๋เนี่ย เวลาป้าดาวไปปะ ไปเจอเขาใส่ ป้าดาวจะเหมามาหมดเลยป๋านี่ เพราะมันลำ บ่ใจ้ว่าได้กิ๋นง่ายๆ นะ ปี๋นึ่งจะได้เจอสักครั้งนึ่ง มันจะมีกิ๋นช่วงหน้าฮ้อนนี่แหละ เดือน 8 เดือน 9 นี่แหละ ถ้าไปจับใส่วันตี้เปิ้นเอามาขายก็ได้กิ๋น ถ้าบ่จับใส่วันตี้เปิ้นบ่เอามาขาย เฮาก็บ่ได้กิ๋น มันจะมีเพียงร้านเดียวเจ้า เนี่ย มันจะมีเพียงร้านเดียวอีกอะ โอ้ กรอบเจ้า บ่ต้องกั๋วแล้วนี่ สบายมาก ก้างมันก็กิ๋นได้เจ้าเนี่ย ถ้ามันกรอบ ปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ป๋าแห้งปิ้งนะ โห กรอบ <laughs> ต้องปิ้งแบบจ้าๆ หน่อยเจ้า เพราะว่าอันป้าดาวจะมาถ่ายหมด มันก็จะยาวเนาะ นี่หมดนี่ย่างนี่ก็เกือบเกิ่งชั่วโมงเลยนะเจ้า เพราะมันย่างทีละสองตั๋ว สองตั๋วเนาะ ทำกั๋นดูเจ้า ป๋าบ้านเฮาแบบนี้เยอะเนาะ แต่อร่อย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเน้อ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเจ้า